เกม Runbot นะครับ ก็เป็นเกมหุ่นยนต์วิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นกันเลย ไปกันเลย โอ้โห มันแบบแข็งแรงมากครับ แค่ใช้พลังจิตสามารถทำให้เครื่องซ่อมตัวเองแตกได้ครับ แล้วก็ขังมากวิ่งทะลุ แบบวิ่งทะลุกำแพงเลยนะครับ นี่ครับทะลุกระจกหอคอย แล้วก็เป็นการใช้บททดสอบกับมันนะครับ ชึก เปิด กระโดด ลงพื้นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เราต้องหนีพวก ไม่ครับ เราต้องวิ่งห้ามชนสิ่งกีดขวาง นี่ครับ อู้ แต่เมื่อกี้ผมชนไปเต็มๆเลย เอาละ เราต้อง เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้สติปัญญาอย่างมากครับ เอาละ เราไปกันเลย เราต้องไปให้ถึงที่สุดนะครับ เอาละ เราจะเลือกมาทางนี้นะครับ เพราะว่ามันมีพลังเยอะดีครับ นี่ครับ พอเราเดินไปพลัง เราเก็บพลังทีนะครับ พลังเต็มเลย โอ้ พลาดตรงนี้อีกแล้ว เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่จะ เฮ้ย ว้าย ตุ้ม ก็คือหล่นลงมาจากที่สูงครับ แต่ไม่เป็นไร คือมันเป็นหุ่นยนต์ที่เทพมากครับเอาละครับ ตรงนี้ก็กระโดดอีกแล้วนะครับ ก็คือให้เลี้ยวซ้ายครับ คือเอียงโทรศัพท์หรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่างให้มันไม่โดนนะครับ เอียงซ้าย เอียงขวา เอียงล่าง เอียงบนนะครับ โอ้โน พลังฉัน โอ้ย โอ้ นี่ครับ ผมจะไม่เอามาหลังนะครับ เดี๋ยวดูก่อน หมดเวลา นี่ครับ ไอเทมที่ให้ซื้อครับ ซื้อ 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 นี่ ได้ของ เอาล่ะครับ ก็ขอ ก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Well, we got.